ปอ อรรณพร้องหาวิธีแก้ เจอเว็บพนันโทรและส่งข้อความทั้งวัน รบกวนเวลาชีวิต ปอ อรรณพร้องหาวิธีแก้ เจอเว็บพนันโทรและส่งข้อความทั้งวัน รบกวนเวลาชีวิต ใครโดนแบบนี้แจ้งได้ที่เบอร์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ขณะนี้หลายคนพบปัญหาเรื่องเว็บพนันและสินเชื่อออนไลน์ ระบาดในโทรศัพท์มือถือเป็นจำนวนมาก และใช้วิธีการที่หลากหลาย โดยรูปแบบที่พบบ่อยก็คือข้อความ เอส เอ็ม เอส มักจะเขียนข้อความหลอกลวงให้เข้าใจผิด เพื่อให้ผู้บริโภคกดลิงก์ที่แนบมาต่อท้ายข้อความ เช่นมีเงินให้ หรือในลักษณะของการโทรศัพท์เข้ามา ทำให้รู้สึกรำคาญใจและเดือดร้อน ซึ่งเกรงว่าเจอมิจฉาชีพในลักษณะนี้ อาจจะถูกแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ และสูญเสียทรัพย์ได้ซึ่งทางด้านนักร้องหนุ่มปอ อรรณพก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับข้อความและสายโทรเข้ามาจากเว็บพนัน จนเจ้าตัวต้องออกมาบอกว่าบางวันโทรเข้ามาเยอะมาก สร้างความรบกวนให้กับตัวเอง จนอยากจะรู้ถึงสาเหตุของการที่กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ สามารถไปเอาข้อมูลผู้ใช้ได้มาจากไหน เกิดจากการรั่วไหลของข้อมูลหรือเปล่า และสามารถมีวิธีแก้ไขได้หรือไม่โดยวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน มีรายงานว่า กสทช.ได้เชิญโอเปอเรเตอร์ทุกราย ได้แก่ เอ ไอ เอส True ดี แท็ก เอ็น ที และ สาม บี บี ร่วมประชุมหารือผ่านระบบออนไลน์ เรื่องการแก้ไขปัญหา เอส เอ็ม เอส หลอกลวง โดยกำชับให้เร่งตรวจสอบและกำกับดูแลกันอย่างเคร่งครัด ในลักษณะ Self Regulation โดยผลจากการหารือได้ข้อสรุปว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนเป็นต้นไปโอเปอเรเตอร์ทุกรายต้องทำการบล็อก เอส เอ็ม เอส ที่มีเนื้อหาชัดเจนว่าเป็นการหลอกลวง เว็บพนันออนไลน์ หรือลามกอนาจารทันที และให้มีมาตรการเพิ่มเติมร่วมกันระหว่างโอเปอเรเตอร์ โดยจะมีการแชร์ข้อมูล เอส เอ็ม เอส หลอกลวงระหว่างกัน และกำหนดเป็น Blacklist เพื่อให้ทุกค่ายดำเนินการบล็อก เอส เอ็ม เอส ดังกล่าวจากผู้ส่งรายเดียวกัน และหากใครยังพบข้อความชวนเล่นการพนันหลอกลวง ส่งเข้ามาอีก สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานกสทช.โทรฟรีได้ที่เบอร์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หรือแจ้งไปยังโอเปอเรเตอร์มือถือของแต่ละค่ายดังนี้ เอ ไอ เอส เบอร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า True เบอร์ หนึ่งสองสี่สอง ดี แท็ก เบอร์ หนึ่งหกเจ็ดแปด เอ็น ที เบอร์ หนึ่งแปดแปดแปด หรือรับร้องเรียนที่ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า และ สาม บี บี เบอร์ หนึ่งห้าสามศูนย์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด